โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเสนอข่าวสืบสวนที่เกิดผล คือก่อให้เกิดการรับรู้ข่าวสารของประชาชน เกี่ยวกับกระบวนการการทุจริตหลายข่าวได้รับการกล่าวขานในวงการสื่อสารมวลชน ถูกนำไปอ้างอิงในสื่อกระแสหลัก ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง รายงานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า เก้าสิบ วัน
เรื่องเรื่องจริยธรรมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ
สถาบันอิสรา ยังคงมุ่งมั่นพัฒนา และยกระดับมาตรฐานสื่อมวลชนไทยทุกแขนง ให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะทำหน้าที่สื่อมวลชนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ น่าเชื่อถือ และตระหนักในความรับผิดชอบต่อสังคม
ก็การอบรมครั้งนี้นะครับที่เกิดขึ้นได้ก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงาน หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับหรือสปสชที่เมื่อกี้เอ่ยถึงในตอนท้ายๆของคลิปนิดหนึ่งนะฮะก็อบรมในด้านนี้อย่างที่บอกฮะสถาบันอิสรานี่มีการอบรมให้กับ ผู้ประกอบวิชาชีพสื่อสารมวลชนเนี่ย หลายเรื่องนะครับอย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นี้นะเรามีทั้งอบรมระยะยาวนะครับระยะยาวก็มีอยู่สามหลักสูตรด้วยกันนะครับหลักสูตรแรกก็คือ ผู้บริหารการสื่อสารมวลชนระดับสูง นะครับเรียนหกเดือนนะครับเรียนอยู่หกเดือนทุกวันเสาร์ก็มีตัวแทนของวิทยุไปอบรมบ้างอย่างเช่นพี่เจริญถิ่นเกาะแก้วนะครับแล้วก็มีที่แม่สอดอะไรต่างๆคุณมดที่แม่สอดนะครับ การสื่อผู้บริหารการสื่อสารมวลชนระดับกลาง อันนี้เรียนสักห้าเดือน นะฮะห้าเดือน ก็เป็นอาจจะเป็นระดับถ้าเป็นนักข่าวอาจจะเป็นระดับ หัวหน้าโต๊ะนะครับ หรือหัวหน้าแผนกเล็กๆแล้วแต่องค์กรด้วยสุดท้ายก็เป็นการสื่อสารมวลชนระดับต้นก็คือเป็นนักข่าวที่อยู่สามปีขึ้นไปที่ในอบรมเราเนี่ยรุ่นหนึ่งห้าสิบคน นะฮะก็จะมีทั้ง เอ็น จี โอ เข้าไปด้วยมีทั้งภาครัฐเข้าไปด้วยนะครับมีทั้งภาคเอกชนเข้าไปด้วยห้าสิบคน นะฮะก็นี่ระยะยาวนะฮะสามไอ้ระยะสั้นก็อย่างเช่นโครงการอย่างที่ของสปสช จะมีของยูนิเซฟด้วยนะครับยูนิเซฟเรื่องเกี่ยวกับสิทธิเด็กนะฮะเพราะตอนหลังเนี่ยเรื่องสิทธิเด็กเรื่องการละเมิดสิทธิเด็กเป็นเรื่องสำคัญหรือแม้แต่อบรมอื่นๆทางวิทยุเนี่ยก็เคยมีทางทางชมรมวิทยุกุจินารานะฮะก็ไปอบรมในเรื่องการจัดรายการ การจัดรายการที่จะเรียกเป็นมาตรฐานก็ได้นะฮะอย่างเช่นเราใช้ทางขอความร่วมมือจากวิทยุจุฬาที่นี่ก็เช่นเดียวกันที่เน้นเฉพาะเรื่อง เนื้อหาก่อนนะฮะเนื้อหาเนี่ยที่เราจะพูดคือเรื่องหลักประกันสุขภาพนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวของของชาวบ้านแล้วผมเชื่อว่ามีหลายเรื่องซึ่งเราอาจจะมีข้อสงสัยเรื่องคาใจว่าเอ๊ะมันบัตรทองมันยังไงกับประกันสังคมมันต่างกันซึ่งผมว่าหลายคนมีหลายมีคำถามเวลาอยู่เป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนงานในโรงงานพอตกงานปุ๊บเอ๊ะจะไปใช้บัตรทองไหมมีข้อหลายเรื่องซึ่งผมคิดว่าชาวบ้าน นั่นคือข้อมูลความรู้ซึ่ง part แรกของของ ไอ้ส่วนแรกของของวันนี้นะครับเราก็จะได้รับเกียรติจาก ทันตแพทย์ไอ้ทันตแพทย์ทันตแพทย์ลิ้มปัญญาเลิศนะครับผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการและประชาสัมพันธ์ของสปสช กับดรบรรจงจำปานะผู้ช่วยอำนวยการสำนักเลขาธิการสปสชเนี่ยจะตอบข้อข้องใจทั้งหลายเลยนะครับให้พวกเราได้นำข้อมูลเนี่ยไปใช้ในการผลิตรายการจัดรายการนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีแหล่งข้อมูลเพราะท่านพูดไปเนี่ยเราก็ฟังบ้างจำได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะก็จะมีแหล่งข้อมูลว่า ถ้าท่านถนัดหน่อยที่จะถนัดที่เดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยนะฮะนี่เล่นไลน์กันระเบิดเลยนะฮะนี่อย่างนี้เป็นไลน์มันระเบิดเลยนะครับยิ่งแก่ยิ่งเล่นไลน์กันเยอะ ไม่ว่าเนี่ยผมคิดว่าข้อมูลบางทีมันก็มาจากไลน์ซึ่งอันนี้อาจจะผิดผิดถูกถูกนะครับอันนี้ต้องระวังนะข้อมูลจากไลน์แต่ว่าถ้าท่านถนัดการใช้อินเทอร์เน็ตหน่อยนะครับไม่ต้องมากมายแค่กดเว็บไซต์เป็นอะไรเป็นเนี่ยนะครับแล้วมีสัญญาณนี้นี่ไม่ต้องมี Wi-Fi แล้วให้มีสามท่านมีโทรศัพท์มีสมาร์ทโฟนมี สามจี ก็เชื่อมได้ละ นะครับถ้าท่านถนัดหน่อยผมคิดว่าคุณหมอนะฮะคงจะมีแหล่งข้อมูลว่าถ้าต้องการเรื่องนี้เข้าไปดูเว็บไซต์อะไรได้บ้าง แล้วติดมาว่าติดมาใช่ไหม
ทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศนะครับก็เป็นผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการและประชาสัมพันธ์นะครับเป็นโฆษกสปสชด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับสปสชก็จะมีดรบรรจงจำปานะครับซึ่งเป็นวิทยากรร่วมอีกท่านหนึ่งใส่เสื้อดำๆทางนี้นะครับ จะมีคุณอุษาชีวจำเริญนะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมงานข่าวนะฮะแล้วก็คุณพันศักดิ์นะครับเป็นช่างภาพของเรานะครับวันนี้มากันสี่ท่านนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ พี่ประสงค์นะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้ กรุณาเกริ่นมาว่าสำนักงานเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับอันนี้จุดประสงค์ในวันนี้เนี่ย ก็จะมาเล่านะครับในภาพรวมว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่อะไรนะครับแล้วก็ พูดถึงเรื่องสิทธิประโยชน์นิดนึงแต่ก่อนจะไปถึงเนื้อหานะครับ วันนี้เรามีเอกสารมาแจกนะครับที่แจกไปแล้วมีอะไรบ้างฮะพี่จงช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะก็ยินดีนะคะวันนี้ได้มีโอกาสได้ได้มาแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะคะคิดว่าหลายๆท่านคงมีประสบการณ์แล้วก็คงมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับระบบหลักประกัน ไปเผยแพร่ไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราได้เตรียมเนี่ยค่ะเป็นหนังสือที่เป็นบทละครวิทยุอันนี้สำหรับเราทำขึ้นมาสำหรับสื่อวิทยุโดยเฉพาะเลยค่ะแล้วในท้ายเล่มเองเนี่ยจะมีซีดีนะคะเพราะว่ามันจะเป็นละครวิทยุบทละครวิทยุอะไรด้วยซึ่งมีการอัดซาวอะไรเรียบร้อยสามารถที่จะเผยแพร่ต่อได้เลยนะคะและที่สำคัญก็คือว่าในนี้จะมีเรื่องของถามตอบเรื่องสิทธิระบบหลักประกันที่เราเจอบ่อยๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาชาวบ้านหรือ คนที่เข้าไปรับบริการในโรงพยาบาลเองเนี่ยเขาจะมีความสงสัยในในประเด็นที่แบบบางทีมันก็คิดไม่ถึงนะเล็กๆน้อยๆในฐานะคนทำงานเองเนี่ยบอกว่าเอ้ยอันนี้ทำไม
จะรวบรวมเอาคำถามคำตอบที่เป็นพื้นฐานที่พี่จงเล่าให้ฟังแล้วนะครับอยู่ในนี้เลยนะครับแต่ว่า ก่อนจะไปในเนื้อหาข้างในเนี่ยนะครับจะมีคำถามเริ่มต้นสักหนึ่งหรือสองคำถามก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติระบบนี้พูดไปคนไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเรื่องปากท้อง นะฮะปากท้องก็คือเรื่องเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะและที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องของสุขภาพนะฮะเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้ามีสตังค์ไม่มีปัญหา แต่ถ้าไม่มีสตังค์ไปถึงโรงพยาบาลแล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับเป็นหวัดธรรมดาที่คงไม่มีปัญหาอะไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าเป็นโรคที่รักษายากๆซึ่งจะตามมาด้วยค่ารักษาที่มันแพงมากๆด้วยเนี่ยนะฮะมันถึงขั้นที่จะต้องขายบ้านขายทรัพย์สินเอาเงินไปรักษาก็จะทำให้คนเนี่ย ที่เขาเรียกขายขายขายนาขายควายใช่ไหม เลือดเลือดเราเนี่ยเรากินข้าวเข้าไป นะฮะกระเพาะย่อย ย่อยหยาบหยาบลำไส้ย่อยละเอียดนะฮะแล้วก็จะดูดเอาอาหารเราเนี่ยเข้าไปทางเลือดดังนั้นในเลือดจะมีเกลือจะมีน้ำตาลจะมีสารอาหารทุกอย่างอยู่ในเลือดเลือดทั้งหมดเนี่ยนะฮะหัวใจเป็นคนสูบฉีดนะฮะเป็นตัวปั๊มปั๊มเสร็จแล้วมันจะไปทั่วร่างกายแต่มันจะต้องผ่านไต ไตก็จะกรองอะไรที่เค็มเกินอะไรที่หวานเกินอะไรที่เป็นสารพิษไตจะกรองนะฮะกรองเสร็จแล้วสกัดไว้ นะฮะแล้วเอาไอ้สิ่งที่มันเป็นของเสียเข้ามาทางเลือด นะฮะทางเลือดดังนั้นเราเราทานสตอเราทานอะไรที่มีกลิ่นปัสสาวะเราจะมีกลิ่นถูกไหมฮะ เป็นการทำหน้าที่ของไต ไตทำงานตั้งแต่เราอุแวะออกมาฮะเกิดมาจริงๆทำงานตั้งแต่ในท้องเลยนะฮะนะฮะพอออกมาแล้วไตทำงานตั้งแต่วินาทีแรกที่ออกมานะฮะทำงานทุกวันย่อมมีการเสื่อมครับแต่ไตเป็นอวัยวะพิเศษที่กว่าเราจะรู้ว่าไตเสื่อมไตจะทำงานแย่ นะหรือทำงานได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราถึงจะรู้ว่าไตมันแย่ นะฮะ จะเห็นว่าเวลาคนบริจาคไตลอยๆนะครับมันมีถุงมาหุ้มครับมันมีถุงมาหุ้มตับไตไส้พุงเราเป็นเหมือนถุงก๊อบแก๊บหุ้มหุ้มชั้นหนึ่งนะฮะผนังหน้าท้องเราหยิกๆเห็นผนังหน้าท้องเนี่ยนะฮะถ้าเราดึงออกมาเนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่ นะฮะมันจะมีช่องว่างนะที่ เขาจะใช้เทคนิคเนี่ยเขาจะเอาสายเนี่ยเสียบเข้าไป เจาะทำผ่าตัดเล็กๆเนี่ยนะฮะแล้วก็สายไปไปคาไว้อยู่ระหว่างถุงกับช่องว่างกับผนังหน้าท้องเราเนี่ยนะฮะแล้วปล่อยท่อมาข้างนอกแต่ท่อนี้พูดถึงท่อมันเสียวไส้นะแต่เป็นท่อที่เขาเก็บไว้เรียบร้อยเนี่ยนะฮะพอถึงเวลาเขาจะเอาถุงน้ำยาล้างไต นะเป็นถุงสำเร็จเรียบร้อยเลยฮะทำความสะอาดก่อนนะแล้วแขวนไว้แล้วก็เอาสายเนี่ยไปเสียบปล่อยน้ำยาเข้ามาให้น้ำยามาคาไว้อยู่ในในช่องท้องนะฮะแล้วน้ำยามันจะมีความเข้มข้นต่างกับความเข้มข้นภายในช่องท้อง นะฮะมันก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนเอาของเสียเนี่ยแต่ในกฎหมายหลักประกันเนี่ยนะครับเราคำนึงถึงคุณภาพมาตรฐานเราจะมีบอร์ดอยู่สองบอร์ดบอร์ดใหญ่เนี่ยจะเป็นบอร์ดบริหารนะครับบอร์ดเนี่ยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานมีปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นกรรมการแล้วก็มีปลัดอีกหลายหลายที่เป็นกรรมการและก็ตัวแทนภาคประชาชน อีกบอร์ดนึงเป็นบอร์ดเล็กเราเรียกบอร์ดควบคุมคุณภาพและมาตรฐานนะครับถ้ามีคำร้องเรียนเรื่องแพทย์เรื่องพยาบาลจะเข้าสู่บอร์ดเล็กเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปสืบสวนหาข้อเท็จจริง ถามว่าไอ้คนที่กล่าวหาสปชกล้าไปฉีดไหมล่ะ มันตายนะครับวัคซีนมันจะเสื่อมสภาพมันไม่ได้ นะฮะดังนั้นตอนนี้ไปฉีดได้นะส่วนการพ่นหมอกควันเนี่ยเป็นผลจากสตงจริงๆครับ พอสตงทักท้วงว่าเงินที่ใช้ต้องใช้เพื่อให้บริการโดยตรง แต่ไม่เป็นไรถือว่าเราป้องกันโรคไงนะนะครับก็ก็น่าจะสมควรแก่เวลานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับที่อยู่ตั้งอกตั้งใจนะครับทำแล้วก็มีคำถามที่ดีหลายอันเลยนะครับต้องขอบคุณ คุณพี่ประสงค์นะครับจากมูลนิธิอิสลานะครับที่ได้กรุณาจัดนะสัมมนาดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะส่ง ไอ ดี ไลน์ มานะครับแล้วเดี๋ยวเราคุยกันต่อถ้าถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งครับสวัสดี
ขอบคุณคุณหมอครับกับดรบรรจงมากนะครับเดี๋ยวขอพักให้เร็วนิดนึงเพราะมันเกินเวลาแล้วนะเชิญ
สงสารหมุนเวียนกันเกิดตายไม่หยุด กรรมดีเลวก็ไว้ติดตามไปไม่มีสิ้นสุดศีลธรรมปกป้องมนุษย์ให้บริสุทธิ์อนุโมทนา